สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเจอแกะแม่พันธุ์ของเรานะคะ ยืนแบบ ไปไหนไม่เป็นนะคะ ทีนี้ติดอยู่ข้างรั้วนะคะ เราก็เลยมาดูนะคะว่าเป็นยังไง ทีนี้เราจับดูนะคะ หูเย็นๆ เหมือนอาการแบบว่าจะชักนะคะ ณ ตอนนี้เราก็ได้ทำการให้ยาไปแล้วนะคะ ยาที่เราให้ก็คือยาลดไข้นะคะ ทำแบบอาการเหมือนจะชักนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะให้ยาออกซี่นะคะ คิดว่านางน่าจะเป็นไข้หวัดนะคะ แล้วก็มีอาการเกร็งกระตุกจะชักนะคะ ตอนนี้คือยืนไม่ไหวนะคะ เมื่อตอนที่เรามาเขาจะเอาหัวซุกไว้ตามรั้วนะคะ หัวซุกไว้ตามรั้วคือไม่ให้ตัวเองล้ม เราก็แปลกยืนทำอะไรนะคะ นึกว่าหัวติดตาข่ายนะคะ ก็เลยมาดู แต่ไม่ใช่นะคะ ณ ตอนนี้เห็นไหมคะ ขนของเขาจะขึ้นนะคะ จะขึ้นฟูเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้ยาออกซี่นะคะ เมื่อกี้เราให้ยาลดไข้ไปแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นางไปไหนไม่ได้นะคะ เราให้สะโพกนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นโคนหางนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ นางน่าจะเป็นไข้หวัดนะคะ นี่ เข็มตัวนี้เป็นเข็มตัวเล็กนะคะ เบอร์ 22 นะคะ มันก็จะไหลช้าหน่อยนะคะ ให้เข้าที่กล้ามเนื้อ หรือบริเวณใครจะให้ก็จะให้บริเวณนี้นะคะ บริเวณต้นคอประมาณนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เข็มเราต้องเซฟแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เข็มเราใช้ที่ความยาว 1 นิ้วนะคะ หรือว่าใครมีความยาวครึ่งนิ้วก็ใช้ครึ่งนิ้วเลย จะไม่ต้องตัดปอกเข็มแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นไหมคะ เพราะว่าเข็มพลาสติกนี่มันจะมีที่เราอยู่ที่นี่มันจะไม่ค่อยเอามาขายนะคะ ครึ่งนิ้ว มันจะเป็นเข็มเหล็กนะคะ ที่มีครึ่งนิ้ว เราก็ไม่ต้องทำปอกนะคะ สามารถทิ่มเข้าไปตรงๆได้เลยนะคะ สำหรับแพะแกะตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแกะแม่สาวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อาการขนมันก็จะขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ หูเย็นนะคะ หูเย็นเจี๊ยบ เมื่อกี้อาการเหมือนจะชักนะคะ เราก็เลยทำการ นี่ค่ะ โยกเยกโยกเยกนะคะ ขนก็จะขึ้นนะคะ ตอนนี้ลุกไม่ขึ้นนะคะ แบบลุก เราดูอาการแบบกึงขึ้นกึงขึ้น กระตุกขึ้นกระตุกขึ้น เหมือนจะชักนะคะ เดี๋ยวดูตาก่อนนะคะ ยังลุกไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ เห็นไหมคะ โยกเยกโยกเยก เดี๋ยวเราจะให้ยาบำรุงด้วยนะคะ เดี๋ยวไปจัดการยาบำรุงอีกนะคะ ตอนนี้มีคาโตซานนะคะ